ลัมน์วิสามัญบันเทิงโดยสันต์สะตอแมน สุดท้ายยุบสภาอยู่ดี ตกใจเกิดอะไรขึ้น แต่ไม่ทันได้โทรถามเรื่องราวปัญหาโน้ตจูเนียร์ลูกชายหัวแก้วหัวแหวนของคุณโน้ตเชิญยิ้ม ตลกอาวุโสก็ได้โพสต์ตามมาอีกชุด โอ้ย ไปกันใหญ่แล้วฮะ เรื่องมันจบไปแล้ว เคลียร์กันแล้ว พี่ๆนักข่าวครับ อย่าให้อะไรๆมันพังไปกว่านี้เลยครับพี่ ผมเคลียร์ในบ้านก็จบไปแล้ว มาตีข่าวอะไรกันตอนที่ไฟมันมอดอะครับ เมตตาผมหน่อยนะครับพี่ๆ ถ้าในเมื่อเอาที่ผมโพสต์ไปเล่นเป็นข่าวได้ ผมว่าโพสต์นี้ก็น่าจะพอช่วยพี่ๆได้นะครับ ผมผิดเองในทุกๆเรื่อง ไม่ว่าอะไรก็ตาม แต่ได้โปรดครับพี่ให้มันจบเถอะ อย่าเสนอข่าวเลย ผมไหว้แล้วครับพี่ แบบนี้ยิ่งแย่ลง ขอร้องครับด้วยความเคารพพี่ๆนักข่าวทุกๆท่านครับ ก็เป็นอันว่าไม่ต้องถามอะไรต่อ และแม้จะพบหน้าพ่อหน้าแม่ของโน้ตจูเนียร์ในงานอุปสมบทลูกชายมิก ลูกชายคุณหม่ำจ๊กมก ที่วัดสุนทรธรรมมิการาม ผมก็ยอมเสียความเป็นคนข่าว เลี่ยงที่จะไม่ถามปัญหาภายในครอบครัว ให้คุณโน้ตกับภรรยาต้องลำบากใจที่จะต้องตอบอธิบายความรู้สึก อีกอย่างสงสารโน้ตจูเนียร์อุตส่าห์อ้อนวอนวิงวอนพี่ๆนักข่าวเสียขนาดนั้น ก็อยากให้เงียบๆจบๆลงเสีย ถึงอย่างไรแม่กับลูกลูกกับแม่ก็ยากที่ตัดขาดกันได้ กระนั้นก็ได้ถามถึงสารทุกข์สุขดิบ เพราะทราบว่าก่อนหน้านี้คุณโน้ตเจ็บป่วยหนัก ถึงกับต้องเข้าไปนอนให้หมอรักษาตัวที่โรงพยาบาล เฉียดตาย ตลกอาวุโสเริ่มต้นตอบคำถาม ก่อนจะคุยเสียงแผ่วด้วยสุขภาพกำลังวังชายังไม่เข้าที่เข้าทางว่า ตอนแรกมันปวดท้อง คิดว่าปวดธรรมดา สุดท้ายต้อยคุณภรรยาก็พาไปตรวจอัลตราซาวด์ก็เจอนิ่วในถุงน้ำดีประมาณ 36 เม็ด และพอไปทำ CT สแกนพบว่าตับมีอะไรผิดสังเกตอันตรายมาก จำเป็นต้องเลาะชิ้นเนื้อออกก็เลยต้องผ่าตัด ความจริงผ่าดีผ่านิ่วแป๊บเดียวส่องกล้องแป๊บเดียวก็เสร็จ แต่นี่ต้องใช้เวลากว่า 7 ชั่วโมง ที่คอยเพราะต้องค่อยๆเลาะเอาชิ้นเนื้อออกมาเข้าแลบร่วม 10 วัน ช่วง 10 วันไม่ได้คิดอะไรเลย คิดถึงลูกถึงหลานและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เพราะถ้าเป็นอะไรไป ครอบครัวจะอยู่ยังไงวะ แต่พอรู้มันไม่ใช่เนื้อร้ายก็ใจชื้น แต่ก็ยังต้องนอนโรงพยาบาลอีกอาทิตย์กว่า เพราะต้องต่อเอาสายยางระบายเลือด ต้องสวนท่อปัสสาวะตลอด 24 ชั่วโมง ไม่บอกใครเกรงใจคนที่รักเราห่วงเราต้องมาเป็นทุกข์กับเรา ส่วนคนที่ไม่ชอบเราก็กลัวเขาจะเหนื่อยกับการแช่งเรา เมื่อไหร่มันจะตายสักทีวะ ตอนนั้นน้ำหนักลดไปตั้งเกือบ 10 กิโลเหลือ 70 กิโลเอง แต่ตอนนี้เพิ่มขึ้นมา 72 กิโลแล้ว ต้องกินเยอะๆ เพื่อจะได้ให้น้ำหนักกลับมาที่ 75 โล หมอบอกว่าห้ามกินของมันๆ วันนี้ก็เลยต้องกินข้าวขาหมูเสียหน่อย คุณโน้ตพูดพลางตักข้าวขาหมูที่เจ้าภาพนำมาเลี้ยงในงานใส่ปาก แต่มีเสียงใครก็ไม่รู้พูด ขาหมูไม่ใช่มันสักหน่อย เออใช่ ผมช่วยยืนยัน มันก็มันสิ แต่นี่ขาหมูมันซะที่ไหน เจอมุกนี้เข้า โน้ตก็โน้ตเถอะ ช็อตไปชั่วครู่เหมือนกัน ฮ่าฮ่า ครับพูดถึงเรื่องเจ็บป่วยวันก่อนเห็นคุณพงษ์พัฒน์ วชิรบรรจงนั่งเล่าประสบการณ์ภาวะ heat stroke ในรายการแฉแล้วก็ทำให้ได้คิดคุณพงษ์พัฒน์เคยคิดว่าตัวเองใช้ชีวิตมาอย่างดีแข็งแรงเหล้าไม่กินบุหรี่ไม่สูบออกกำลังกายด้วยการวิ่งวันละ 10-20 กิโลทุกวันแต่ก็ต้องมาพบกับวิกฤตเส้นเลือดในสมองตีบหรือ heat stroke ซึ่งคุณพงษ์พัฒน์ยอมรับว่าจริงๆแล้วตัวเองไม่ได้แข็งแรงที่คิดร่างกายแข็งแรงก็จริงแต่ปัจจัยทำให้เส้นเลือดสมองอุดตันคือนอนน้อยเครียดสะสมการทานอาหารตัวเองออกกำลังกายก็จริงแต่ก็ชอบทานขาหมูปาท่องโก๋แถมเป็นความดันสูง180กว่าแต่ไม่ยอมทานยาความเครียดสะสมบางทีไม่รู้ตัวความจริงแล้วก่อนจะมีอาการ heat stroke ร่างกายส่งสัญญาณมานานแล้วคือตื่นมาแล้วเวียนหัวแต่สะบัด 2-3 ทีมันก็หาย บางทีนั่งๆอยู่เหมือนบ้านหมุนสักพักก็หายแล้วก็มีอาการปวดบ่าปวดไหล่ก็หายก็คิดว่าไม่เป็นอะไรจนสุดท้ายมันมาทีเดียวเลยเนี่ยก็อยากจะบอกว่าอย่าประมาทกันทั้งผมทั้งท่านผู้อ่านนั่นแหละอ่านดูข่าวการเมืองก็อย่าไปเครียดกับมันให้มากมันจะได้ไม่ได้มหาดไทยสุดท้ายมันก็ยุบสภาอยู่ดีคอลัมน์วิสามัญบันเทิงโดยสันต์ สะตอแมน